ทำอย่างเคย นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งตัวตรง ให้พอสบายของตน แล้วก็สูดหายใจเข้าลึกๆ ทำใจว่าสบายแล้วต่อจากนั้นก็ ตั้งจิตกำหนดลมหายใจ วันนี้ก็ขอให้ใช้วิธีนับต่อเพราะว่าขาดตอนไป 2-3 วัน วันนี้ใช้วิธีนับอย่างที่ค้างไว้ คุยกันถึงเรื่องพระธรรมแล้วแต่พระธรรมนี้ก็ยังไม่จบหรอก เอากันแค่นั้นก่อนเพราะเรื่องธรรมะก็ยากมี สิ่งที่ควรจะรู้อีกมากมายอันนี้ข้ามไปอีก ข้อสุดท้ายในพระรัตนตรัยก็คือพระสงฆ์ คำว่าสงฆ์เนี่ยก็แปลว่าหมู่นั่นเองสงฆ์หรือสังฆะ แปลว่าหมู่หมู่นี่ก็หมายถึงว่าคนที่มาอยู่รวมกัน ซึ่งมีหลายอย่างในภาษาไทยนี่เรามีคำที่เกี่ยวกับคนมารวมกันมากมาย เคยได้ยินคำว่าชุมชนไหม เดนพุทธเคยได้ยิน แล้วก็ถาม ท้ายเลยในเต็มเคยได้ยินคำว่าชุมชนไหมครับ เคย มีความหมายยังไงชุมชน
ชุมชนเป็น ที่ที่มีคนอยู่รวมกัน
คนมาอยู่รวมกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็เอาพอเข้าใจความหมาย แล้วก็คำว่าสังคมล่ะเคยได้ยินไหมครับ เคยคำว่าสังคมนี่ใช้บ่อย แล้วเคยได้ยินคำว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะใครได้เคยได้ยินก็นมมือขึ้น มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเน้นเต็มไม่เคยได้ยินเลยไม่เคย แล้วพูดกันมาว่าอย่างนั้นว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมหมายความว่าอย่างไร เน้นพุทธลองว่ามาดีมนุษย์เป็นสัตว์ ไหน หมายความต้องมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนใช่ไหม ก็นี่แหละ มนุษย์ได้เป็นสัตว์ที่ต้องอยู่รวมกัน มาอยู่กันเป็นชุมชนมาอยู่กันเป็นหมู่บ้าน มาอยู่กันเป็นเมืองตลอดจนเป็นประเทศเรียกว่าเป็นสังคมทั้งนั้นแหละ แต่ว่าคำว่าสังคมเนี่ย ที่คนมาอยู่รวมกันเนี่ยมันปนกันไปหมดคนดีก็มีคนชั่วก็มีคน ที่ มีปัญญาก็มีไม่มีปัญญาก็มีคนจนก็มีคนมีก็มีสังคมนี่รวมหมดทุกอย่าง โดยเฉพาะ ถ้าพิจารณาในทางธรรมะก็คือว่ามีทั้งคนดีคนชั่ว คนไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรคนแม้จะทำร้ายคนอื่นเบียดเบียนคนอื่น ก็อยู่รวมกันเป็นสังคมเหมือนกัน ที่เป็น สังคมเล็กๆของคนที่ทำแต่ความชั่วนี่ ยกพวกไปปล้นเขาบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร นั่นสิเขาเรียกรวมกันว่ายังไง ภาษาฝรั่งเอามาใช้ในภาษาไทยด้วย ถ้าเป็นแก๊งนะภาษาอังกฤษก็คือแก๊งนั่นเอง นี่ก็เป็นสังคมเหมือนกันใช่ไหม เนี่ยคนอยู่รวมกันเพราะในคำว่าสังคมเนี่ย มันจะเป็นคำที่ ไม่แน่ว่าจะดีหรือชั่วคือพูดรวมๆกันไปหมด นี่เราต้องการให้สังคมที่เป็นสังคมที่ดีมนุษย์ควรจะอยู่กันเป็นสุข แต่คนจะอยู่รวมกันเป็นสุขเป็นสังคมที่ดีนี่มนุษย์ในสังคมนั้นจะต้อง รู้จักฝึกฝนตนเองรู้จักพัฒนาตน ถ้าปล่อยไปตามเรื่องตามราวเกิดมายังไงก็มีความอยากยังไงมีโลภมีความโลภความโกรธความหลงติดมายังไงก็อยู่กันอย่างนั้น สังคมก็ วุ่นวายสังคมดีๆเร็วๆเพราะฉะนั้นเราต้องการสังคมที่ดี สังคมที่คนในสังคมนั้นพัฒนาตนเอง นี่ถ้าเป็นสังคมที่พัฒนา อย่างนี้เราจะมีชื่อให้เฉพาะ ก็คือคำว่าสังฆานี่เองหรือสงฆ์ สงฆ์นี่เรา ใช้เรียก เฉพาะ สังคมที่คนใน ข้างในนั้นน่ะ ฝึกฝนตนเองพัฒนาตนเอง ไม่ใช่เป็นคนที่ปล่อยไปตามสัญชาตญาณสัญชาตญาณนี้ เหมือนอย่างสัตว์ทั้งหลาย อยากทำอะไรก็ทำปล่อยไปตามเรื่องนะแล้วก็อยู่กันก็ไม่เป็นสุขเบียดเบียนกัน นี่พระพุทธเจ้านี่เมื่อตรัสรู้พระธรรมแล้ว ก็รู้ว่ามนุษย์ที่จะอยู่ด้วยดีต้องเอาธรรมะมาใช้ฝึกฝนตนเองต้องประพฤติปฏิบัติตามธรรมะ แล้วก็จะเป็นสังคมเป็นชุมชนที่ดีที่ประเสริฐ ก็เรียกชื่อให้เป็นพิเศษว่าสังฆะนี่แหละ ก็รวมความในที่นี้ก็คือสังฆะนั้น เป็นชุมชนหรือสังคมของคนที่ ฝึกฝนตนเองพัฒนาตนเอง ยิ่งพัฒนาเรียบร้อยแล้วเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐบริบูรณ์อย่างพระพุทธเจ้า ก็ยิ่งดีแต่ถึงจะยังไม่ได้สมบูรณ์ก็ขอให้มีการฝึกฝนตนเองพัฒนาตนเอง เมื่อมนุษย์มีการฝึกฝนพัฒนาตนเองแล้วสังคมก็จะดีขึ้น การที่จะเบียดเบียนกันแย่งชิงกันก็จะลดน้อยลงไป ถึงแม้เราจะมีกิเลสเนี่ยแต่ละคนก็ยังมีโลภมีโกรธมีหลงมีความอิจฉาริษยา แต่เพราะการที่เราฝึกตนพัฒนาตนเนี่ยเราก็ควบคุมตนเองได้ไม่ให้ทำความชั่วตามกิเลสในใจ เรียกว่าขัดเกลาตนเองเพราะนั้น เราก็ต้องการสังคมอย่างนี้ที่เป็นสังฆะ ก็เรียกว่าสังคมในอุดมคติเราจะต้องพยายามช่วยกันสร้างขึ้นเราทุกคนได้มีหน้าที่ช่วยกันสร้างสังคมชนิดนี้และรักษาสังคมนี้ไว้มนุษย์จึงจะอยู่ด้วยกันอย่างดี นะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องให้คนเนี่ยมาฝึกตนเองตามธรรมะ มีความรู้เข้าใจธรรมะคือความจริงแล้วก็ปฏิบัติตามหลักธรรมะ ตามหลักของเหตุและผลนั้น นี่ก็คือว่าเราจะสร้างสังฆะให้เกิดขึ้น ตอนนี้อย่างง่ายๆคนที่อยู่ในสังคมที่ดีเนี่ย จะทำให้สังคมมีความสงบสุขนี่ เราจะต้อง มีการช่วยเหลือกัน มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนี่เริ่มเป็นสังคมที่ดีขึ้นแล้วมนุษย์ไม่เอาตามใจตัวเองแล้ว เริ่ม มีการ เผื่อแผ่แบ่งปันกันเพราะมนุษย์นี่ต้องอาศัยปัจจัยสี่ต้องอาศัยวัตถุเป็นอยู่ต้องอาศัยอาหารอะไรต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าต้อง มีเครื่อง เลี้ยงชีพ ทีนี้บางคนก็ขาดแคลนบางคนก็มีกำลังน้อยบางคนก็ เกิดมาได้เปรียบร่างกายดีมีสติปัญญาหา วัตถุเข้าของได้มากหรือเกิดในครอบครัวที่มั่งมีก็มีของใช้ของกินมาก แล้วทีนี้คนที่ขาดแคลนเราจะทำไง มนุษย์จะอยู่กันได้ดีนี่ถ้าหากว่าปล่อยไปตามเรื่องอย่างนั้นเดี๋ยวก็ต้องยุ่งแน่ คนที่ไม่มีก็จะต้องหาทางให้มีก็ต้องเบียดเบียนกันคนที่มีก็ไม่ช่วยกันนะคนที่อ่อนแอก็ถูกปล่อยละทิ้ง สังคมนี้ก็ไม่มีความดีงามไม่มีความสุขมนุษย์ครั้งแรกที่สุดก็จะต้องเผื่อแผ่แบ่งปันกัน นี่อันที่หนึ่งละ นี่เริ่มมนุษย์จะเริ่มพัฒนาคือเราจะต้องมีการฝึกตัวเองในเรื่องเหล่านี้ สอง ก็คือในการให้สิ่งของสองก็เรื่องคำพูด จะต้องรู้จักพูดจาต่อกัน คำพูดนี้ก็เป็นการแสดงออกการสื่อสารระหว่างมนุษย์มนุษย์สื่อสารกันเข้าใจกันด้วยคำพูดด้วยภาษา ถ้าไม่มีภาษาแล้วมนุษย์ก็อยู่กันเป็นสังคมไม่ได้ใช่หรือเปล่า ไม่รู้จะพูดกันแสดงความประสงค์ยังไงจะบอกกันว่าฉันจะเอาอะไรพูดไม่ได้ทั้งนั้นไม่แสดงยากเหลือเกินมนุษย์ต้องมีภาษา ภาษานี่เป็นเรื่องสำคัญทีนี้ภาษาต้องใช้ให้ถูกต้อง ต้องพูดในสิ่งที่ ดีงามเป็นประโยชน์ต่อกันอย่างน้อยไม่หลอกลวงกันใช่ไหมเริ่มต้นพูดกันมีความจริง แล้วก็พูดด้วยใจปรารถนาดีต้องการที่จะช่วยเหลือ ก็เลยมีบัญญัติในสังคมว่าให้พูดจาให้ไพเราะนะอย่าพูดจาหยาบคายอย่าพูดจา ด่าทอกันหรือว่าแกล้งส่อเสียดยุยงให้คนแตกแยกไม่ดีเท่านั้นต้องพูดคำที่สมานไมตรีทำให้คนมีความรักกันสามัคคีกัน พูดคำที่แนะนำประโยชน์อะไรต่างๆ นี่ก็เรื่องวาจาถ้อยคำเป็นเรื่องสำคัญนี่มนุษย์เริ่มขัดเกลามนุษย์จะพัฒนาตนในเรื่องเหล่านี้หนึ่งเผื่อแผ่แบ่งปันกัน สองจะต้องรู้จักใช้ภาษาในทางที่เป็นความจริงและเป็นประโยชน์ ต่อไปสาม ก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้บางคนมีความอ่อนแอบางแข็งแรงบ้าง แล้วก็บางทีถึงแม้แข็งแรงเราก็มีธุระการงานที่ทำคนเดียวไม่ไหว มนุษย์จะอยู่กันได้ดีที่จะต้องเอาแรงงานมาช่วยกัน เมื่อกี้นี้เราช่วยได้เข้าของแบ่งปัน คราวนี้เราเอากำลังกายมาช่วยกันบ้าง มีธุระการงานก็มาช่วยกันนะ อย่างเวลามีงานของส่วนรวมนี้แต่ละคนก็ต้องเอาแรงกายมาช่วยกันมาทำสิ่งโน้นสิ่งนี้หรือว่าคนหนึ่ง เจ็บไข้คนอื่นก็จะต้องเสียสละวิ่งเต้นช่วยพาไปโรงพยาบาลหรือรักษา หรือแม้แต่ว่าเวลาร่างกายคนที่อ่อนแอคนที่มีกำลังก็ช่วยเหลืออะไรทำนองนี้ นี่ก็เรียกว่าช่วยอีกด้านหนึ่งคนจะต้องฝึกในเรื่องเหล่านี้ทำตัวให้เกื้อกูลต่อผู้อื่นในเรื่องเหล่านี้ แล้วต่อไปก็การวางตัวต่อกันอยู่ร่วมกันก็วางตัวให้เหมาะสม เนี่ยสังคมนี้อยู่ร่วมกันก็จะต้องทำตัวให้เข้ากันได้ ให้มันกลมกลืนกันให้มันอยู่เป็นสุข คือเช่นว่าไม่เอาแต่ใจตัว แล้วต้องรู้จักวางตัวจัดระเบียบสังคมเขาก็ต้องแบ่งเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยนะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นอาจารย์ต้องวางตัวให้เหมาะกันตามฐานะ และแม้แต่ว่าเป็นเพื่อนกันก็มีการวางตัวเป็นกันเองไม่ถือเนื้อถือตัวอะไรอย่างเงี้ยวางตัวให้เหมาะสมเข้ากันได้ให้สมานใจกันรักษาให้เกิดความสามัคคีนี่เป็นข้อสุดท้าย เนี่ยหลักที่จะทำให้สังคมอยู่ได้เป็นสุข แต่สังคมอย่างนี้จะเริ่มดีขึ้นแหละ มนุษย์ในนั้นจะอยู่กันเป็นสุขแล้วก็เรียบร้อยคนภายนอกมาก็เห็นสังคมนั้นดี ก็จะก้าวไปสู่ความเป็นสังฆะ นี่สังคมที่เราต้องการ หลักอย่างนี้ที่บอกว่ามีการเผื่อแผ่แบ่งปันนี่ก็คือทาน พูดภาษาพระ ใช้คำเดียวก็หมายความกว้างหมดเลยกินความหมด สองใช้วาจาคำพูดใช้ภาษา ที่เป็นความจริงและเป็นประโยชน์ต่อกัน ไม่ใช้คำพูดเบียดเบียนทำลายกันอันนี้เรียกว่าใครสามารถบอกได้บ้างใช้ภาษาพระเรียกว่าอะไร เรียนมาแล้วนั้นเนี่ย ปิยวาจาเต็มๆก็กำลังจะบอกพอดีถูกแล้วในอนุรักษ์ว่าปิยวาจา ต่อไปเอาแรงกายมาช่วยกัน เรียกว่าอะไรเอ่ยพอเรารู้จักปั๊บนี่เราว่าความหมายมันคลุม คือเราพูดคำเดียวเรารู้เลยว่าโอ้โหความหมายเยอะแยะนึกออกไหมเป็น จวนและจวนและก่อนนั้นอีกข้อ อัตถจริยา แล้วข้อสุดท้ายก็ที่เน้นต้นว่าเมื่อกี้สมานตตาใช่ไหม สี่ข้อนี่รวมกันเรียกว่าอะไรเอ่ย สังหาวัตถุสี่นะไอ้วัตถุแปลว่าหลักนั่นเอง สังหาก็คือการสงเคราะห์ สงเคราะห์นี่แปลว่าประมวลหรือรวมเข้ายึดเหนี่ยวเข้าไว้ด้วยกัน สังหาก็คือการยึดเหนี่ยวสังคมให้อยู่รวมกันได้ จะเป็นสังคมที่ดีก็ต้องมีสังหาวัตถุก็เรียกง่ายๆก็ จะเป็นสังคมที่ดีก็ต้องมีสังฆะ สองคำนี้ใกล้กันนะสังฆะสังคมก็คือสังคมะใช่ไหมจะเป็นสังคมที่ดีต้องมีสังฆะก็จำไว้บอกว่าถ้าเป็นสังคมะหรือสังคมที่ดีต้องมีสังฆะสองคำนี้เกือบเหมือนกันเลยนะ จำไว้ได้เลยว่าถ้าจะเป็นสังคมะที่ดีต้องมีสังฆะ พอมีสังฆะดีแล้วต่อไปสังคมะนั้นจะกลายเป็นสังฆะ ดีขึ้น ก็มีแต่ความดีแล้ว ทีนี้เราต้องการช่วยกันสร้างในสร้างสังฆานี้ ฉะนั้น เราจะต้องยึดหลักนี้ไว้ ว่าในการที่ เรานับถือพระพุทธศาสนานี่เรา เห็นว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นบุคคลที่ฝึกฝนพัฒนาตัวดีแล้วเรายึดถือเป็นแบบอย่างได้ แล้วที่พระองค์ได้ พัฒนาตัวเองอย่างนั้นได้ก็เพราะว่ารู้เข้าใจความจริงที่เรียกว่าธรรมะปฏิบัติตามหลักความจริงที่เป็นหลักของเหตุและผลนั้น เราก็จะเอาหลักความจริงที่เรียกว่าธรรมะหลักเหตุผลนั้นมาใช้ ปฏิบัติเราก็จะได้ร่วมกันสร้างสังฆะขึ้นมา ทำสังฆมะหรือสังคมนี้ให้เป็น สังฆะโดยมีสังฆะเป็นต้น อันนี้เราก็ได้หลักพระรัตนตรัยนะมีพระพุทธมีธรรมะมีสังฆะ ทีนี้คนที่มีสังฆะต่อกันเนี่ย แต่ละคนเนี่ยเรียกว่าเป็นมิตรต่อกันและเป็นมิตรที่ดี เป็นมิตรที่ดีต่อกัน เป็นมิตรที่ดีนี่ใครทราบบ้างว่าภาษาพระใช้ศัพท์ว่าอะไร เมื่อคนหนึ่งเป็นมิตรที่ดีเนี่ยสมมติว่า เณรอนุรักษ์ก็เป็นมิตรที่ดีของเณรวุฒิเป็นต้น เณร ต้นก็เป็นมิตรที่ดีของเณรอนุรักษ์อย่างนี้นะเป็นมิตรที่ดีต่อกันคำว่ามิตรดีนี่ มีศัพท์อะไรเนาะ เนรวุฒิเคยได้ยินไหม อ้าวถ้ายังไม่ได้ยินก็บอกให้ถ้าเป็นกัลยาณมิตรเคยได้ยินไหมคำนี้ เคย ก็เป็นมิตรที่ดีเรียกว่ากัลยาณมิตรเราต้องการให้ทุกคนนั้นเป็นกัลยาณมิตรถ้าเป็นมิตรไม่ดีเขาเรียกว่าปาปมิตรนะ ก็มิตรชั่ว ถ้าเป็นมิตรดีก็เรียกว่ากัลยาณมิตรถ้าเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยก็รู้จัก สังฆะกันด้วยสังฆะนั่นแปลว่าสงเคราะห์แต่สงเคราะห์ในภาษาไทยเพี้ยนแหละแปลว่าไปช่วยกันอย่างเดียว ที่จริง สงเคราะห์ก็คือสังฆะหมายถึงยึดเหนี่ยวใจกันไว้ ด้วย การแบ่งปันเป็นต้นสี่อย่างนั้นเนี่ยยึดเหนี่ยวสังคมให้รวมกันเป็นเอกภาพ อันนี้ เราแต่ละคนนี้ก็ประพฤติตัวเป็นกัลยาณมิตรต่อกันก็ทำสังหะสี่ประการนี้เป็นต้น เพราะนั้น ถ้าเราทำสังหะต่อกันแล้ว เราก็จะเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเพราะนั้นเราต้องการสร้างสังคมที่ดีเราจะต้องเป็นกัลยาณมิตร แล้วก็นอกจากว่าเป็นกัลยาณมิตรต่อกันแล้วเราก็ต้องรู้จักคบหากัลยาณมิตรด้วยไม่เราเองก็ทำตัวเป็นกัลยาณมิตรต่อคนอื่น แต่เสร็จแล้วเราพยายามคบหากัลยาณมิตร แต่สำคัญคนที่เริ่มยังเป็นเด็กๆนี่ การคบหากัลยาณมิตรนี่สำคัญมากคบหามิตรที่ดี ที่จะทำให้ ชักจูงกันไปในทางที่ถูกต้องที่ดีงาม จะได้ชวนกันไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์จะได้ชวนกันไปขยันเรียนชวนกันไปค้นคว้า หาความรู้นะถ้าหากว่าเป็นมิตรไม่ดีเป็นปาปมิตรเดี๋ยวก็ชวนกันไป อบายมุขใช่ไหมเดี๋ยวก็ชวนกันไปเสียหายหมด เพราะนั้นการคบหากัลยาณมิตรนี่สำคัญมาก ทีนี้เราทำตัวเป็นกัลยาณมิตรก็เนี่ยทำสังหะสี่ประการเนี่ย ก็เป็นเบื้องต้นเลย อันนี้สังคมที่เราเป็นกัลยาณมิตรต่อการทำสังหะต่อการนี้จะต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อมีการสงเคราะห์กันไม่ดีแล้วก็จะเกิดความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน ความระเบียบความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างหนึ่ง และความสามัคคีกันอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นหลักสำคัญของสังคมที่ดี ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่เรียกว่าอะไร ลองใช้ศัพท์สั้นๆตัวเดียว คำเดียว สังคมที่เป็นระเบียบเรียบร้อย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยการจัดระเบียบในสังคมนี่เรียกว่าอะไร ลองทายสิ การจัดระเบียบเราอยู่ในระเบียบนี่ ไปเป็นโรงเรียนต้องไปให้ทันโรงเรียนอยู่ในห้องเรียน ก็ต้องมีระเบียบนะ ถึงเวลา ครูมา ถ้าโรงเรียนเขาจัดว่าจะต้องแสดงความเคารพโดยลุกขึ้นยืนอย่างนี้เราก็ทำไปตามนั้น หรือเขามีข้อห้ามเช่นเดินอย่างนี้ไม่ให้ลัดสนามอย่างนี้อะไรนี้ ก็ต้องปฏิบัติตามอย่างนั้นสังคมจึงจะเรียบร้อย เพราะฉะนั้นพวกกฎเนี่ยอยู่ในเรื่องอะไรคำที่รวมหมดเลยกฎนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วย ความเป็นระเบียบการจัดระเบียบต่างๆหรืออย่างไปใช้ถนนนี่ ก็ต้องมีกฎจราจรใช่ไหม คนที่ใช้ถนนปฏิบัติตามกฎจราจรเขาเรียกว่าเป็นคนมีอะไร ติดอยู่นิดเดียวนะ คนที่ปฏิบัติตามกฎจราจรในการเดินถนนในการขับรถเขาเรียกว่าเป็นคนมีอะไร ส่วนละ ความรับผิดชอบก็อยู่ในเรื่องนี้ด้วยมีตัวนี้จะต้องมีความรับผิดชอบ เป็นคำเดียวที่รวมคลุมหมดเลย อะไร
<laughs>
เน้นเต็มจวนนึกออกแล้วมั้ง อะไร ปกติมันก็ใกล้ๆกันไปแล้วแต่ว่ามันต้องมีการจัดเป็นระเบียบสิปกติมันก็ มองไม่ชัดว่าเป็นการจัดระเบียบหรือเปล่า ต้องวางกฎวางเกณฑ์ในการตัวการวางกฎวางเกณฑ์ การที่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นั้นอย่างนี้เรียกว่าอะไร
ตั้งใจปฏิบัติตามกฎ
แค่จะมันก็สับยาวยืดไปนะ เอาตัวเดียวเอาคำเดียวนะ นี่แหละคำนี้สังคมไทยเราขาดมาก ที่เขาบอกว่าพัฒนายากเนี่ย มันขาดอันนี้มากเลย บอกให้ก่อน วินัย ใช่หรือเปล่า วินัยคือการ จัดระเบียบ ความมีระเบียบเรียบร้อย การวางกฎวางเกณฑ์ปฏิบัติตามกฎนั้นอยู่ในคำว่าวินัยใช่ป่ะ นะคำว่าวินัยเนี่ยเป็นคำที่สำคัญมาก สังคมเนี่ยที่มีปัญหามากก็ขาดวินัย นี่สังคมคนอยู่ร่วมกันนี่มันต้องมีวินัยไม่งั้นก็ยุ่งหมดมันสับสนเนี่ยอย่างเราดำเนินชีวิตนี่ทำไมต้องมีกิจวัตร เพราะว่าไม่งั้นเณรสี่องค์ก็ทำไม่ตรงกันสวดมนต์ไม่ได้สักทีใช่ไหมลองไม่วางกิจวัตรไว้เวลาเท่านั้นมาทำวัดนะฉันข้าวหรืออะไรเงี้ยนะไม่วางไว้ แล้วเสร็จแล้ว เณรวุฒิมาเวลาหนึ่งเณรอนุรักษ์มาตอนเณรต้นมาตอนเณรเต็มไปตอนหนึ่งสวดไม่ได้สักที เราต้องมีกำหนด กฎนัดแนะอะไรต่างๆเนี่ยหรือว่ามีระเบียบว่าตรงไหนจะทำอะไรได้ไม่ทำอะไรได้อย่างเช่นอย่าง บนพื้นกุฏินี่ ไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นมาใช่ไหมนี่อย่างนี้เรียกว่าวินัยอะไรใช่ไหม เพราะถ้าเรา ใส่รองเท้าเดินเท้าเปื้อนขึ้นมาอ้าวเดี๋ยวก็สกปรกกันหมดวุ่นวายหมดกุฏิอะไรก็ไม่เป็นกุฏิแล้ว มนุษย์เนี่ยอยู่กันเป็นสังคมต้องมีวินัยข้อสำคัญวินัยก็ออกมาเป็นกฎหมายเป็นระเบียบเป็นอะไรต่างๆนะ นี่ตกลงว่าสังคมที่ดีก็ต้องมีวินัยเพราะนั้นเราเนี่ยก็มีหน้าที่ฝึกตัวเองพัฒนาอย่างหนึ่งก็คือว่า มีวินัย และอีกอันหนึ่งก็คือความพร้อมเพรียงเรียกว่าอะไร เรียกศัพท์สั้นๆเป็นภาษาพระ เป็นคำที่กินความได้ดีวินัยนี่ก็ศัพท์พระกินความคือหมด ทีนี้ความพร้อมเพรียงร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะถ้าทำมีอะไรก็มาช่วยกัน มีกิจกรรมส่วนรวมก็มาทำด้วยกันอย่างนี้เรียกว่าอะไร ความสามัคคีถูกต้องนะเพราะนั้นชีวิตสังคมเนี่ยสำคัญมากสองอันเลยนะวินัยกับสามัคคี วินัยก็ทำให้เราอยู่รวมกันได้ไม่มีปัญหาไม่ขัดแย้ง สามัคคีก็ทำให้เราพร้อมกันมีกำลังทำอะไรได้ จะบอกว่าอะไร มีคำพูดที่บอกว่าสมัคคานังตโปสุโขความเพียรของคนที่มีความสามัคคีกันและพร้อมเพรียงกันเนี่ย นำมาซึ่งความสุขนะเราพร้อมเพรียงกันทำอะไรเราก็ ทำให้หมู่เรามีความสุขได้เนี่ยเพราะว่า เราอยากจะทำทางเท้าทำขุดร่องเราก็มาช่วยกันทำ เดี๋ยวมันก็สำเร็จท่านบอกว่าสามัคคีวุฒิสาธิกาความสามัคคียังความเจริญ ให้สำเร็จ ถ้าเราไม่สามัคคีก็ทำความเจริญได้ยาก ดังนั้นเราจะทำอะไรก็ถ้ามีสามัคคีก็ทำได้สำเร็จได้ง่าย ก็ เขามีนิทานเปรียบเทียบคงเคยได้ยินแล้ว พ่อแม่ผู้หนึ่งครอบครัวหนึ่งมีลูก7 คน ลูก7 คนนี่ทะเลาะกันเรื่อย ไม่สามัคคีกันเลยเนี่ย วันหนึ่งพ่อก็ ให้ลูกเนี่ยไปเอา ซีกไม้ไผ่ มาคนละหนึ่งซีก เป็นในไม้แท่งเล็กๆอ่ะ คนละอันละอันมา แล้วก็ ต้องเอามาคนละ2 อัน ตอนแรกก็เอาของคนละอันเนี่ยมา ตอนแล้วบอกว่าเอาอันหนึ่งก่อนอีกอันหนึ่งวางไว้ก่อน เอาคนละอันแล้วก็บอกอ้าวของใครของมันแล้วลองหักดูสิ ก็หักได้หมด อันเดียวหักได้หมด ที่บอกเอาไอ้อีกอันหนึ่ง มารวมกันเป็น7 อัน เป็นมัดเดียวกันแล้วส่งให้แต่ละคนหัก หักไม่สำเร็จ หักไม้ไผ่7 ซีกพร้อมกันเลยหักไม่สำเร็จ คนไหนก็หักไม่ได้ พ่อก็สอนบอกว่าเนี่ย ถ้าเราไม่สามัคคีกันก็ มีเรื่องมีราวอะไร ก็แพ้เขาหมดเขาเล่นงานทีละคนละคนหมด แต่ถ้าหากว่ารวมกำลังกันเหมือนไม้ซีก7 อันเนี่ย ไม่มีใครหักลงได้เนี่ย เพราะไม่มีใครหักไม้ทีเดียวได้7 อัน เพราะนั้นก็นี่เป็นตัวอย่างของความสามัคคีเป็นนิทานเปรียบเทียบ แต่รวมแล้วก็คือว่า สังคมที่ดีก็ จะต้องมีวินัยแล้วก็มีความสามัคคี คนในสังคมนั้นก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรดีต่อกัน แล้วก็มีการทำสังฆะนะมีการทานเผื่อแผ่แบ่งปันช่วยเหลือกัน ด้วย ทรัพย์สินสิ่งของวัตถุปัจจัยสี่แล้วก็ปิยวาจาพูดความจริงที่เป็นประโยชน์ แล้วก็อัตจริยาเอาแรงกายมาช่วยเหลือกัน มารับใช้บริการกัน แล้วก็สมานตตาวางตัวให้เหมาะสมให้เข้ากันได้ให้สมานใจกัน เรียกว่ามีสังหะสังคมที่ดีก็มีสังหะคนที่อยู่ในสังคมนี้เป็นกัลยาณมิตรต่อกันและแต่ละคนก็จะพัฒนาก้าวหน้า เมื่อพัฒนาก้าวหน้าเราก็เป็นหมู่ชน หรือสังคมของคนที่พัฒนาตนเองก็เรียกว่าเป็นสังฆะได้เนี่ยนี่เราเป็นอุดมคติที่เราจะต้องช่วยกันสร้างสังคมนี้ให้คนมีหน้าที่รับผิดชอบ เมื่อเป็นสังคมที่ดีเป็นตัวอย่าง ก็คือสังคมของพระที่ท่านเรียกว่าพระอริยะท่านฝึกฝนตนดีเราก็เอามาเป็นตัวอย่างเราจึงเรียกว่าเป็นพระรัตนตรัยอย่าง อันนี้ก็เป็นอธิบายเรื่อง สังฆะหรือพระสงฆ์ พอจะเข้าใจนะ เรียนรู้เข้าใจนะ ถ้าต่อไปถามตอบได้นะ พอเห็นเขาแล้วแหละ ก็จบแล้วเรื่องพระรัตนตรัยแล้วต่อไปก็จะสรุปอีกที โอ้วันนี้ก็จวน9 โมงแล้ว เดี๋ยวเองจะได้เตรียมตัวเข้าชั้น เนเต็มเมื่อยไหมครับ
ไม่มีเรียนค่ะ
นะวันนี้อ๋อวันนี้วันอาทิตย์นี่นะ อ๋อวันอาทิตย์ก็หยุด แล้วเนจะทำอะไรดีเลยดี
จำวัดค่ะ
จำวัดโอ้ ดีแล้วจำวัด หรือเพลียแล้ว
ว่ายน้ำ
ก็เลยเนเต็มจะว่ายน้ำต้องขอรอไว้เข้าที่ประชุมก่อน ขอเข้าที่ประชุมแล้วมีมติก่อนนะ ได้ไหมครับ รอไหวไหมครับ ไม่ไหวเดี๋ยวเมื่อยหรือเปล่าเนี่ยนั่ง ไม่เมื่อยนะแล้วฟังทันไหมครับ ทันนะเข้าใจดีหรือเปล่า
พอ
พอจำได้นะแล้ววันต่อไปจะค่อยๆถาม เอาละวันนี้ก็กราบพระพร้อมกัน